บาป
ช่วงช่วงหน้าหนาวเนี่ยแต่เอ้ยจี้เขาจี้เป็นปั้น
นอนนอน
อืม
จี้เขาจี้จะใส่ไฟจี้บัดโอ้ยใส่ท่าไข่บัดนี้
เอ้าเจ้าผู้หญิงก็ขาด
เอามันเป็นทรงนั่นไหมอันนึงขาดอันนึงบ่ขาด
อืม
เสื้อซิ่ง
ย้ายเอาไปตูดไปพุ่นให้นะทั้งสองคน ไปย้ายสิตูดไปพุ่นเร็วๆบอกคนอืมตูดมาโอ้
ตุ๊ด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 
ตูดไป ตูดไป ตูดไปเลย อืม
ตุ๊ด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 
อืมตูดเลย นี่เสียงเพลงมาเลยพี่น้องมาไงเขามันกันจานเดียวกันเราคอยกล้องนี่ก็จังเห็นหน้าเขา Baby อะไรอะไรมันมีมันอะไรอยู่มาหันมันมีรูปรูปหมูไหมรูปงัวไหมรูปหมีไหมรูปยังก่อนขึ้นนั่นนั่นไงมาแล้ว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 นี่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 หนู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 โอ้
แมวแมว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วน่ะสองตัว
แมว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  แมวแมวแมว
เอ
แมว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 
โอ้แมวแมวเหรอลูกรูปแมวเหรออย่างเงี้ยโอ้ยายไม่เข้าใจหายแล้วลูกหายแล้วน้องเพชรน้องเพชรขอดาวสิลูกน้องเพชรขอดาวสิอยากดูปากอ่ะ <laughs> ขอดาวโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงยังไงแมวมาแล้วหนูหนูเงยหน้าขึ้น นี่
แมวแมวแมว
อ้าวแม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 ว
แมว แมวกด
โอ้
จัดตูด
จะตุด
ปาตูด
อืม ป้อนยายหน่อย น้องเพชรป้อนยายหน่อยลูก น้องเพชรป้อนยายหน่อย น้องเพชรป้อนยายหน่อยลูก อืม อืม โอ้ย อืมพอแล้วอ้วนแล้วพอแล้ว ไม่ไหว นอน อย่าว่ามันค่อยนอนกินแล้วมันค่อยเล่นในซื้อ กินอีหลีกินแล้ว เนี่ยบีกี้เขากี้มากก็เลยกินเล่น
เออที่แบบนี้ก็กว้าง
ฮะ
ที่แบบนี้ก็กว้างแล้วสิ
กว้างบ่
กว้างมันก็ไข่ก็มันหัน
อืม
มันหันมันก็คาดตรงนั้นเด้อ
เวลาเขามาแต่งหน้าเขามีกระเป๋ามีอะไรด้วย
นั่ง นั่งโทรทัศน์ก็ได้
เราไม่มีที่เดินเลย
นั่งที่พี่ก็ได้นั่งโทรทัศน์
เนี่ย ก็เลยบอกว่าเอ้า เอาเขาเฮ็ด เฮ็ดตะหลายมือเนี่ย เฮ็ดตั้งหมดก่อนหัวแต่ว่า
นั่นค่าโทรทัศน์
ฮะ ฮะฮะอย่าไม่เอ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 าลูกไม่เอา มือมันอย่าอืม อืมอืมไม่ไรกว่าไม่ ก็แสดงตบ จักบาทได้ของแทน เพื่อนมาเฮ็ดถิ่มใส่นี่ไว้นี่เนาะ
เนี่ย
อืม มาเก็บใหม่เร็วๆมาเก็บข้าวกี้เจ้าของนี่เลยมาเก็บแล้วลูกมา เฮ็ด อู้ ไม่เอาพอละไม่ไหว ช่วงนี้นานี่ยากบุญกฐินพี่น้อง ว่ามันยากดอกเพื่อนผู้นี้เฮ็ดไปเขากะ ทำบุญทำทานไปน้ำ มันจะเอาอะไรกับบ่แมน ทำบุญไปพร้อม ทำ อันเขาเจ้าว่า อัน เอียงก่อน เฮ็ดบุญไว้ ชาติหน้ามันสิ ได้เกิดมาแบบ อุดมสมบูรณ์ มีทรัพย์สินเงินทองมีอะไรที่ดี ในภายภาคหน้า ชาตินี้เราต้องหมั่น ทำไม่ยังเกาะเขาเอินไหม อ้าว เอาเอาเหรียญนะพี่ เอาเราเปลี่ยนไม่รู้เปลี่ยนมันเหมือนมันก็ อ้าวก็บอก คนมาลอย เออตกแล้ว ห่วยว้ายจอมพืชเพชร กัดกว่าอีหลีเว้ย กัดกว่าอีหลีจอมยุดกัดจอมยุดกัด จอมยุดกัดจอมยุดกัด ต้องจัดการจอมยุดจอมยุดกัด ให้ยายเอาขวดน้ำมาให้ขวดหนึ่งไหมยาย
ยังก่อน
ขวดน้ำน้องอยู่ไหน
นี่ดิ น้ำใส่
โอ้ย โอ้ยแต่กางเกงในอยู่อะกางเกงในไหม ใส่กางเกงในไหมกางเกงในไหม ใส่กางเกงในไหม
อ่ะ
จ้า พอกินได้ปะ
ได้
อิ่มแล้วไปให้ให้พี่พลอยด้วยลูก อิ่มแล้วไปให้พี่พลอยกินนะ ไปไปป้อนพี่พลอยเร็ว เอาน้ำให้พี่พลอยไป ไปลุก ลุกลุก ลุกไป ลุกเอาน้ำให้พี่พลอยเด้อน้ำให้พี่กินนะคะใส่ปากพี่นะ พี่พี่กินน้ำหน่อยพี่พลอยขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนเออนั่นแหละ เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง สองคน ว้าย ขอบคุณค่ะ เอ้ยแบงน้ำกระดูด พี่พลอยพอใจ